ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบก
ไม่เอา ไม่เล่นป่า เล่นไม่เป็นอ่ะ ป่า เจอเอลสุอย่างนั้นเหรอ โมเลนไม่น่าไหวฮะระยะมันไม่ถึง
ถึงตาคุณเลือกแล้ว ถึงตาคุณเลือกแล้ว
อืม ไวโอ ต้องไวโอแล้วล่ะ จังหวะนี้
ทีมตรง ข้ามเป็นฝ่าย
Let's cap it all off with a bang.
เลือก
ยิงหลบกระสุนเอา อุ้ยเจอแรด ลิกเตอร์
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
กิลเดอร์
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
อุ้ยโตโร่ยังอึดอะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
แต่อันนี้ออกทารอนจะคุ้มไหมวะ
เหลืออีกสิบวินาที ยินดีต้อนรับสู่ ROV สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
I'll set the world ablaze.
มาแรกมันเคลียร์คลิปก่อนเพิ่งบวก
Burst!
First blood! An enemy has been defeated.
Breakthrough!
An ally has been defeated.
เฮ้ย ทำไมเอาจากต้นเกมเลยอะเฮ้ย
Yeah. Line 'em up.
แล้วเอลสุฝั่งนั้นไปไหนวะน่ะ ไม่ยอมมาเคลียร์คลิปด้วย
Breakthrough!
เอาเอลสูโผล่นู่น อย่าบอกนะ บัฟ นี่ นี่ นี่จะยิงเข้าไป สิใครแรงกว่า ลูนขี้เว้ยเฮ้ย
An ally has been defeated.
เอลสุไม่ขึ้นมาเคลียร์คีปบนเลยเว้ย เล่นสูตรไหนวะน่ะ
Turn the heat up.
An enemy has been defeated.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงยิงตัวโล่ไม่เข้าเลย
An ally has been defeated.
อันติเรามาละ
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวใช้ใน การล้ากว่าอันติเรา
Burn, baby, burn.
อย่างนี้ไง
You have defeated an enemy.
เขาใช้กันอย่างนี้ อันติไวโออ่ะ ได้เปิดไฟไม่ดีอ่ะ วีมานาหมด แครี่ใช้มานาเปลืองจังอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรดแรดแรดขึ้นบน
An enemy has been defeated.
แรดขึ้นบน อืม อื
An enemy has been defeated.
มอืม อืมลงกระสุนเอลสุโตโลทุบ
An ally has been defeated.
นี่ เอลสุไม่แม่นเฮ้ยเอลสุไม่แม่น
Oh, I'm feeling it.
แต่มันหนาหมดอีไม่แม่นโดนแล้วไง เฮ้ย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  เมดขอไปเติมมานาหน่อยได้ไหม มานาไม่มีเล่นอ่ะ แครี่บ้าอะไรมานาหมด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถอย ได้นะน่าเอ้ย
I'll set the world ablaze.
จะไปยืนบวกกันทำไมวะนะ เดี๋ยวไปแจมไปแจม ทันไหมวะ
An enemy has been defeated.
ทันดิ นี่นี่ ช่วย
An ally has been defeated.
เฮ้ย เอาแล้วไง อุ้ยโดนเกาหลังเจ็บ เฮ้ยแต่เมด เมดเราติดวงในไง หืมหืม หืม
Line 'em up.
An ally has been defeated.
หืม เสียสองสยองกึ๋ม ดีตีตัวโล่ไม่เข้าเลย โอ้ยโอ้ย
This'll hurt!
โอ้ย ตีผิด
Enemy ultimate.
มาทำไมกันตั้งสี่ตัวในบนเนี่ย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
นี่ เข้าไม่ได้อะ
Turn the heat up.
ตีหมอนป่าเขาก่อนแล้วกัน
Yeah.
อีจะลาดเหรอเอลโซ
This is going to be hot,
ศัตรูเลน Dark กลับมาแล้ว
แหม ซูมมาแต่ไกลเชียวนะ คือเขาตกทันหรอเนี่ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
หรือว่ามันยังไง
Yeah.
Enemy onslaught.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไปเข้า โอ้ยตีผิดทางอีกมันตีไหนวะนะ เฮ้ยกิลเดอร์ กิลเดอร์ กิลเดอร์
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ย เฮ้ย อ่ะถอยก่อนแล้วกัน เพื่อนเราเป็นนัวกลางกันซะแล้ว
Destroyed.
อือหืออยากจะแม่นในพุ่มอีกนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
แม่นเหมือนตาเห็นอะ อะไรกัน
Burn, baby, burn.
สองคนวะนะเลนกลางน่ะ
Ally has been defeated. Enemy double kill.
เฮ้ย
ขอโทษด้วย
โอ้โห ยิงเข้าไป
Yeah.
ยิงเข้าไป
Yeah.
ยิงเข้าไป
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Line 'em
Your tower has been destroyed.
เจ็บๆไป
รวมตัว
เราเสียหลายเลยโอ้โหโตโร่
Burst!
เอลซู ตัวล้วงเราไม่มีอ่ะ
Breakthrough!
โอ้ยกิ้งมิง
Turn the heat.
เพิ่งเห็นแสง
Defeated. An
เพิ่งเห็นแสงของคิวเลน
been defeated.
กิ้งไปแล้วละ
Enemy double kill. Shut down.
เอาว่ะแต่ทีมเราได้อยู่นะ วิเลนล่างเฮ้ยจะไม่กันเลนกันจริงเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้
An ally has been defeated.
ยเฮ้ยเฮ้ย
Nimchan Horan Ewing.
เลนล่างเลนกลางเลนบนเลย ต้องให้พิมพ์บอกไหมว่ากันเลนหน่อยเนี่ย
ลุยเลย
This is going to be hot, hot, hot.
An ally has been defeated.
โอ้โห
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ระเบิดไปซะ
Shut down.
โตโลแรด
Ally has been defeated.
ตีไม่เข้า ตีไม่เข้า
Enemy has been defeated.
ตี ตีเข้าไปตีกิ้ง กิ้งยิงกิ้งตี เหมือนมันจะจะ
An enemy has been defeated.
สะเทือนอะ
ริกเตอร์ ริกเตอร์ เลือดเหลือน้อยแล้ว
An enemy has been defeated.
แล้วใครเลนล่างลิกเตอร์
Your tower has been destroyed.
เตอร์ลอยป้อมอีก เฮ้ยกันเลนกันหน่อยเฮ้ย
buff แดงเรายังไม่เกิด
Burst!
โอ้ยลิกเตอร์ลืม
Enemy ultimate.
Consumes us.
Enemy double kill.
Dragon and Slayer have evolved.
Shut down.
เสียป้อมบันไทยเลย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ดาบขี้มาแล้ว
An ally has been defeated.
เพื่อนเราชอบเดินไปแจกทีละตัวกัน
Shunizu Bavalhor.
เกาะกลุ่มเล่นมันไม่ได้หรือไงวะเนี่ย อุ้ยกิลเดอร์ สามเจ็ดแล้วกิลเดอร์เรา กิลเดอร์โยนเกินบางทีอะ
An ally has been
บางทีก็ โยนเกินไป
I'll set the world ablaze.
defeated. An enemy has been defeated.
โอ้
Your team has destroyed a tower.
Breakthrough!
ก็ไม่ไหวอย่างนี้มันก็ไม่ไหว ขอบัฟแดงเลยแล้วกัน
Ha!
ยังไงเนี่ย เดินก็ระแวงคิวเลยนะ ไปเจอปะชาดะลิเตอร์ซะละ โอ้ยเยอะกิลเดอร์
An ally has been defeated.
เดินไปตรงๆอย่างนั้นเลยเหรอ ยอด ยอด อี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 
Yeah. Breakthrough!
เราก็ตีโตโลลิกเตอร์ไม่เข้าเลย
Yeah. Line 'em up.
ทีมเราเสียเปรียบโคตรเสียเปรียบ
An ally has been defeated.
หายไปอีกคนนึงละ
Yeah.
โอ้ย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  โตโล ตายเลย
You have defeated an enemy.
Breakthrough! This'll hurt!
ตียัดไป อุ้ยเติมเลือดก่อนแล้วกัน
Your tower has been destroyed.
เลือดจะหมดหลอดแล้ว วิสามแปด โอ้ตังตังเราเยอะที่สุดในทีมเลยเหรอ
An ally has been
Turn the
เราเคลียร์ทีเ
defeated.
heat up.
คลียร์เลนทุกเลนเลยนี่หว่า ไม่กันเลนเลย
An ally has been defeated.
ขนาดเงินนำที่สุดในทีมนะ
Yeah.
ตีโคตรเบาเลยเหรอ
ฉันจะไปเลน Dark Slayer
An enemy has been defeated.
ต้องให้ขี้จริงๆอ่ะถึงจะแรงอ่ะ ไวโออ่ะ
ฉันจะไปเลน Dark Slayer
Enemy ultimate.
นี่เฮ้ยเกือบเกือบเฮ้ยแต่แรดแรดกิลเดอร์กิลเดอร์จ๋า
This is going to be hot, hot, hot.
กิลเดอร์ แรดมันจี้ตูดอะตะเกีย
An ally has been defeated.
กิลเดอร์เราก็ไปอะ จะครบจะครบสิบแล้วนะกิลเดอร์
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An enemy has been defeated.
Burn, baby, burn.
ยิงเข้าไป
Your tower has been destroyed.
ยิง ใครมาหืมหืมหืม
This'll hurt!
เฮ้ยเฮ้ย
Enemy ultimate.
เฮ้ยจังหวะนี้ จังหวะนี้ต้องสวน
ป้อมในของเรา ถูกโจมตี
จังหวะนี้เราต้องสวน
Huh.
อ่ะ
Yeah.
late game damage เริ่มมา
Breakthrough!
ฟาร์มก่อนแล้วกันแต่ตอนนี้ทีมเราเยินน่าดูอ่ะ
Burst! I'll set the world ablaze.
อุ๊ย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 กิลเดอร์เข้าไหมเนี่ยตะเกียเตอร์ล้วงไงเตอร์
An ally has been defeated.
ลิกเตอร์เราล้วงเอ้ยลิกเตอร์เขาล้วงอ่ะไม่ใช่เราล้วง
Enemy onslaught.
หายหมดทีม
Enemy double kill.
ใครจะอยู่เหอะไม่อยู่แล้ว
An ally has been defeated.
เลนบนคลิปเข้าอีก
Line 'em up.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
มาถังซัมจั๋งช่วยด้วย
Breakthrough!
อืมอืม
Ultimate.
Yeah.
อืมฮะเดี๋ยวนะ
Yeah.
ใครออกของโลมวะนะอ้าวกิลเดอร์โอ้โหจากกระต้นต้นเกมเนี่ย นะ
This is going to be hot, hot, hot.
กิลเดอร์เอ้ย
Breakthrough!
อ่ะได้ละมาละธนูจะออก
Burn, baby, burn.
หืมหืมหืมติดเขือติดเขือติดเขือคิวเลนฟิกยิงตัวอะไรอืม
Onslaught. An enemy has been defeated.
แรด ที่จริงนะตีโซโล่ไม่เข้า ต้องหลายนัดน่าดูโอ้โหไอ้โลมเราโดนกระสุนเอลสูนัดเดียวก็ หายเกือบหมดหลอดแล้ว
I'll set the world ablaze.
โอ้ย เยินน่าดู ต้องมีจังหวะให้ได้เล่น
Burst! Line 'em up. Ha! Yeah.
กิลเดอร์เราไปก็ซ้ายเดียว อืมอืมอืมอมตะ อมตะเหรอเฮ้ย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 จะมาหลอยหลังเหร
Down.
Yeah, I'm on fire!
อยากไป
Breakthrough!
ไม่หลอยหลัง
Burst!
เริ่มมี
An enemy has been defeated.
damage แบบโซโล่แล้ว
Breakthrough!
Your team has destroyed a tower.
Dark Slayer ยังไม่เกิด
เฮ้ย
Enemy ultimate.
อุ้ย
This'll hurt!
แตกไปซะ
Dominating.
Yahoo! Can't
โอ้โหเราก็แตก
Enemy double
โจมตี Dark
เหมือนกัน
kill.
Slayer
เฮ้ย ไม่มีใครช่วยเฟนิกซ์ตี dark เลยเหรอ
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
อี กิลเดอร์เราจะครบโหลแล้ว ครบโหลหนึ่งแล้วกิลเดอร์จะครบ แล้ว
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. Enemy double kill.
แต่สถานการณ์นี้พลิกได้อยู่ ถ้าทีมเรามัน ทีมเรารวมอะนะ คิวเลนอีก
Enemy ultimate.
ตายเถอะ
Ninaho Nathaparan Ivabanan.
ขาดดับแดง ถ้าได้ดาบแดงนะหืมกิ่งที หมดหลอดอะ มาแล้ว ดาบแดง
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ไว้ได้กิ้งยิงสักนัด
Slayer has been defeated.
ขอให้ได้กิ้งยิงสักนัด บอกเลย
ถอย
Turn the heat up.
เอลสุตัวบางๆบอกเลย กิลเดอร์เราก็ไม่รู้จะพูดยังไงดี
Enemy bloodbath.
ลงไปก็ไม่มี damage เลยเว้ย
ถอย
Breakthrough!
อืม
Please die!
หายไปซะเกือบเกือบ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เกือบ
Your tower has been destroyed.
ป้อมป้อมกลางเราแตก หืมหืมหืมทำอะไรเนี่ยเอลสุ
Through.
เดินมาจะยิงดื้อๆเลยเหรอ
Enemy dominated.
เธอก็มี อุ้ย
Onslaught.
Consumes us all.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
อุ้ย
Enemy legendary.
อาเลนเราสู้จัด
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
สกอร์ แต่ละคน อะไรวะนะ
Enemy blood.
ไม่เป็นไร มีบัตรกันดาวอยู่ เอ็ม วี พี ก็ต้องเป็นเราแล้วล่ะ
Sit back and watch the fireworks.
ขอรายงานหน่อยเถอะ โอเค ลบสามคะแนนก็ยังดี โอเค แค่นี้แหละ